Home Recommend วันนี้ค่ะ มีทาวน์โฮมราคาเริ่มต้นไม่ถึง 3 ล้านบาทมาฝากนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจ มีมาฝากกันทั้งหมด 6 โครงการด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่สิริเพรสประชาอุทิศ 75 นะคะ เปิดโซนใหม่ค่ะ พร้อมส่วนลดทุกหลังนะคะ ลดสูงสุด 500,000 บาท แล้วก็แอร์ทั้งหลังค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,990,000 บาท ไปจนถึง 5 ล้านบาทค่ะ M Life สุขุมวิทบางปู 87 นะคะพรีเมียมทาวน์โฮมค่ะ แนวรถไฟฟ้าบางปูค่ะ เปิดเฟสใหม่นะคะ มาจองก่อนก่อนที่จะปรับราคานะคะ กู้ได้ 100%แล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,990,000 บาทค่ะ Golden Town เพชรเกษมเลียบคลองทวีวัฒนาค่ะ อันนี้เปิดโซนใหม่เหมือนกันกับทาวน์โฮมรุ่นขายดีค่ะ triple คูณ 3 ไปเลยนะคะ ดิวคุ้มลดกว่า 1 ล้านบาทนะคะ ฟรีแอร์ทั้งหลังแล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,490,000 บาทค่ะ บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ทีโอปิ่นเกล้าเพชรเกษมนะคะ ทาวน์โฮมหน้ากว้างกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอนค่ะ พร้อมกับ home automation ทั้งหลัง แล้วก็ฟรีแอร์ทุกห้องนอน ราคาเริ่มต้น 2,900,000 บาทค่ะสิริเพรสเพชรเกษมสาย 4 นะคะ ทาวน์โฮมพร้อมอยู่เพดานสูงฟังก์ชันจุใจค่ะ พร้อมส่วนลดสูงสุด 300,000 บาท พร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,290,000 บาทค่ะ โครงการสุดท้ายค่ะ ชวนชื่นทาวน์บางใหญ่นะคะ มี Special Unit มาแนะนำค่ะ กับบ้านซีรีส์ใหม่นะคะ ผนังก่ออิฐค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆนะคะ 8,480 บาทต่อเดือนค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,290,000 บาทค่ะ สนใจโครงการไหนนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ